อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสงครามนะครับก็คือสงครามรัสเซียยูเครน ดำเนินมาสองปีกว่าแล้วคุณผู้ชม แล้วก็ความเคลื่อนไหวนะครับของประเทศในกลุ่มที่ใกล้กับรัสเซียนั้นล่าสุดนะครับสวีเดนกลายเป็นประเทศที่สามสิบสองนะครับที่เข้าร่วมองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่านาโต้อย่างเป็นทางการ ถือเป็นการสิ้นสุดการรักษาความเป็นกลางที่ดำเนินมาหลายทศวรรษนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เพราะว่ากังวลเกี่ยวกับรัสเซียท่ามกลางสงครามที่เกิดขึ้นในยูเครนขณะนี้นั่นเองครับ นายกรัฐมนตรีของสวีเดนอูฟคริสเตอร์ชอนและ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบลิงเคนเข้าร่วมเป็นประธานในพิธีที่มีการนำฝากเอกสารสำคัญของการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มพันธมิตรนี้ของสวีเดนไว้กับกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอย่างเป็นทางการนะครับทำเนียบขาวออกแถลงการณ์ที่มีเนื้อหาว่านาโต้คือกลุ่มพันธมิตรด้านกลาโหมที่มีพลังอำนาจมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกและจุดที่มีความสำคัญในวันนี้ก็คือการทำให้แน่ใจว่าพลเมืองของเรามีความปลอดภัยมั่นคงหลังมีการก่อตั้งกลุ่มพันธมิตรนี้เมื่อราว เจ็ดสิบห้า ปีก่อนจากเศษซากที่เหลืออยู่ของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สวีเดนและฟินแลนด์ที่เข้าร่วมนาโต้เมื่อปีที่แล้วต่างก้าวออกมาจากจุดยืนความเป็นกลางทางทหารที่ดำเนินมายาวนานเป็นเหมือนสาราสัญลักษณ์ของนโยบายต่างประเทศในยุคสงครามเย็นของกลุ่มประเทศนอร์ดิกหลังรัสเซียรุกรานยูเครนนะครับ การสมัครเป็นสมาชิกนาโต้ของสวีเดนนั้นเคยชะงักงันอยู่พักหนึ่งนะครับเนื่องจากการคัดค้านของตุรกีและฮังการีโดยตุรกีนั้นแสดงความกังวลว่าสวีเดนนั้นเป็นที่พักพิงและไม่ดำเนินการใดๆต่อกองกำลังติดอาวุธชาวเคิร์ดที่รัฐบาลกรุงอังการามองว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายส่วนของฮังการีนะครับนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์แบนแห่งฮังการีก็แสดงจุดยืนสนับสนุนรัสเซียและไม่เห็นด้วยกับความมุ่งมั่นของกลุ่มพันธมิตรที่จะสนับสนุนยูเครนแต่ว่าความชะงักงันก็ได้คลี่คลายลงเมื่อทั้งฮังการีและตุรกีนั้นเปลี่ยนท่าทีสนับสนุนการเป็นสมาชิกนั่นเองนะครับ